วันนี้พวกเรากลุ่มเบนเทนจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะ ไปกันเลย เริ่มแรกทำบุญซื้อธูปเทียนก่อนเลย สถานที่แรกที่มาคือวัดหัวลำโพง นี่ก็คือหน้าตาเหล่าคนทำบุญทั้งหลาย ทำบุญขึ้นไหมอีกเรื่อง บรรยากาศในวัดร่มรื่นแล้วก็สงบมาก ดูนั่นดิคนทำบุญไม่ขึ้นหนึ่งราย จุดเทียนไม่ติดต้องให้เพื่อนอีกคนช่วยจุด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ และนี่คือการเสี่ยงเซียมซีของเขา จะได้เบอร์ secret ไหมนะ แชะ ออร่าบุญบังเกิด จะบอกว่าที่นี่อ่ะวัดหัวลำโพง หรือชื่อเดิมคือ วัดบัวลำพอง เป็นวัดเก่าแก่ในกรุงเทพมหานครที่อยู่ใจกลางเมือง ตั้งอยู่ในเขตบางรัก การเดินทางไปวัดหัวลำโพงสะดวกมาก โดยเฉพาะเมื่อใช้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีสามย่านทางออกหนึ่ง ก็จะเจอกับวัดเลย รถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีศาลาแดง แล้วเดินต่อมาประมาณ สามร้อย เมตร วัดนี้เป็นที่รู้จักกันในเรื่องการทำบุญหลากหลายรูปแบบ รวมถึงการทำบุญลงศพกับมูลนิธิร่วมกตัญญู และไถ่ชีวิตโคกระบือ ซึ่งเปิดให้ทำบุญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บรรยากาศภายในวัดค่อนข้างร้อน พอขึ้นไปบนวัดสวยมาก และสามารถมองเห็นตึกได้ วัดหัวลำโพงตั้งอยู่ติดกับสถานีสามย่าน รถไฟฟ้ามหานคร ติดกับ Co-working Space Too Fast to Sleep ตรงกันข้ามกับฝั่งถนนสามย่านมิตรทาวน์ต่อจากนั้นพวกเราก็เดินกันไปที่สามย่านมิตรทาวน์และทำ quest กิจกรรมที่ได้รับมอบหมายและถ่ายรูปกันตามจุดต่างๆ หยุดโพสก่อนหยุดโพสก่อน ทุกคนดูวิวข้างบนดิ มองเห็นตึกมองเห็นวัดสวยมาก วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว ได้เวลากลับบ้านไว้ค่อยเที่ยวกันใหม่